สองหนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้กับเราให้ทุกท่านค่ะ โชว์ wristband ขึ้นมาด้วยนะคะ ปรบมือค่ะ
เอาเวลาอยู่กับเขาให้เยอะๆแล้วก็จะเป็นช่วงวัยที่เขากำลัง
ค่ะ
explore กำลังแบบว่า
ใช่ค่ะก็ก็เป็นงานเปิดต้นคริสต์มาสครั้งแรกของเดมี่ตั้งแต่เกิดมาค่ะ <laughs> ค่ะ
รู้สึกไหมคะ
ก็ปกติจะไปแบบทางบ้าน อันนี้ก็จะเป็นงานแรกที่เป็นแม่และลูกสาวค่ะ
เออต้องต้องฝึกหนักไหมคะกับลูก
ตอนแรกก็จริงๆทุกครั้งที่พาเดมี่ออกงานก็จะแบบกังวลว่าเขาจะแบบ ร้องไห้หรือว่ากลัวไหมหรือว่าเขาจะงอแงไหมอะไรเงี้ยก็ก็มีกังวลแต่ว่าอย่างวันนี้กับงานที่ผ่านมาเขาก็แบบดูจะ
เออ
enjoy เหมือนแบบชอบเจอคนอะไรเงี้ยเขาก็โบกมือไม่ร้องไห้อะไรแล้วก็โล่งค่ะ
เออ วิ่ง
แต่น้องดูตื่นเต้นไหมฮะแบบโอ้เปิดต้นคริสต์มาส
เออ วิ่งบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เขาก็คงแบบตื่นเต้นกับแสงสีเสียงอะนะคะ เพราะว่าปกติเขาก็จะอยู่แบบที่บ้านเงียบๆอะไรเงี้ยพอมางี้ก็แบบทั้งเพลงทั้งแสงทั้งคนใน costume อะไรเงี้ยก็คงแบบตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจค่ะ
เมื่อกี้เขาเรียกดาวใช่ไหมคะเรียกดาว
ก็เป็นคำใหม่ที่เขาเพิ่งแบบ ตอนนี้เขาเริ่มพูดคำทีละคำอะไรเงี้ยก็ดาวก็จะเป็นหนึ่งคำใหม่ของเขาเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเออดาวมันหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างคริสต์มาสเองที่บ้านเราเราก็จัดเตรียมเหมือนกันแต่ว่า
ปกติน้องจะ
ค่ะก็เพิ่งจัดไปเมื่อประมาณสองวันก่อน ก็เดมี่ก็จะตื่นเต้นกับดาวที่อยู่ข้างบนต้นเนี่ยแหละค่ะ
แต่น้องก็ไม่ได้กลัวคนใช่ไหมคะแบบถ้าจะแบบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้กลัวใช่ไหมคะ
ก็ก็ไม่กลัวนะคะเท่าที่ดูก็ไม่กลัวแต่ว่าถ้าสมมติเขาแบบเริ่มง่วงนอนหรือหิวอะไรเงี้ยก็จะมีงอแงแต่ว่าถ้าพูดถึงมาเจอคนอะไรเงี้ยก็ดูค่อนข้างจะโอเคค่ะ
ให้ให้เชิญชวนหน่อย
ฝากค่ะ
เชิญชวนหน่อยค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนนะคะก็เป็นเอ่อช่วงเวลา festive แล้วนะคะก็สิ้นปีนะคะก็อยากให้ทุกคนใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆนะคะ ปีที่ผ่านมาก็อาจจะหนักหน่อยนะคะสำหรับทุกคนทั่วโลกนะคะ แต่ปีหน้าคงจะต้องดีขึ้นกว่านี้นะคะ ก็ขออวยพรล่วงหน้าแล้วกันนะคะให้ทุกคนมีความสุขมากๆ Happy New Year สุขภาพแข็งแรงสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
ค่ะถามถึงเหตุการณ์
รถค่ะ คุณพ่อ
ใช่ก็ ก็ในเรื่องประเด็นของรถของคุณพ่อก็ตามที่ทุกคนเห็นในคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตัวเองก็ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เพราะว่าวันนั้นก็คือเป็นแค่เอ่อคุณพ่อกับคุณแม่สองคนที่ขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเรามารู้อีกทีนึงตอนที่เขากลับถึงบ้านเขาก็บอกว่าเออเดียเปิดกล้องให้หน่อยเปิดไม่เปิดไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยให้น้องสาวเป็นคนเปิด
ค่ะ
แล้วก็เห็นเห็นตามคลิปเหมือนที่ทุกคนเห็น ซึ่งก็ก็น่าตกใจอ่ะเพราะว่าเขาก็จอดอยู่ของเขาเฉยๆ แล้วก็เป็นอะไรที่ก็น่ากลัวนิดนึงเพราะว่าคู่กรณีลงมาแล้วก็แบบ เรียกร้องเลยแล้วก็แบบเออแล้วก็อารมณ์ขึ้นมาก
แรงหัวร้อน
ซึ่งเรียกรู้สึกว่าเอออย่างน้อยคุณพ่อคุณแม่ได้กลับมาบ้านแล้วก็ปลอดภัยอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าเออ ทุกคนที่ขับรถควรจะต้องมีสติตลอดเวลา แล้วก็คือป๊าเนี่ยก็ตอนนั้นอาจจะแบบ happy ร้องเพลง
เออ
มองนอกหน้าต่าง แล้วก็ไม่ได้สังเกต อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็มารู้อีกทีนึงก็เฮ้ย เราชนเขาเหรออะไรเงี้ยคือก็ไม่ไม่รู้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออทุกคนที่ขับรถจริงๆติดกล้องหน้ารถก็จะดีมากแล้วก็ต้องมีสติเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ
อย่างตัวเราเองตอนที่แบบทราบข่าวคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างตกใจก่อนเลยไหม
เราโกรธไหม
ก็แน่นอนก็คือแบบตกใจอะว่าเฮ้ยทำไมพ่อเดียเขาไม่ได้เป็นคนชนแล้วทำไมถึงแบบทำไมเขาถึงลงมาแล้วแบบของขึ้นอะไรได้ขนาดนั้นก็อันนี้เดียก็ไม่แน่ใจว่าเจตนาเขาคืออะไรอะไรเงี้ยแต่คือเราก็เห็นตามคลิปเหมือนที่ทุกคนเห็นนะคะ
อืมแต่
แล้วเราไม่ได้คิดจะดำเนินคดีหรือจะต้องอะไรใช่ไหม
เดียก็มีถามคุณพ่อแล้วอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณพ่อเดียเขาก็บอกว่าเขาก็อยากอยู่แบบสงบสงบไม่ได้อยากจะมีเรื่องกับใครหรอกอะไรเงี้ยก็คือเดียก็คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ออกมาปลอดภัยอันเนี้ยก็พอแล้วแล้วเราก็ไม่ได้คือรถมันก็ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
จริงๆก็ถือว่าโชคดีตรงที่ว่าแบบรถเมล์เอยเขาก็มาช่วย
คือรถมัน ใช่ต้องขอบคุณพี่รถเมย์เพราะว่าคือกล้องตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่เขาพยายามเปิดแล้วก็ยังเปิดไม่ได้แล้วเขาก็คือเขาก็บอกว่าเราชนเขาเราชนเขาเขาเสียหายทั้งทั้งที่แบบรถก็จริงๆไม่มีรอยอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่รถเมย์เขาก็มาจอดข้างๆแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เขาอะชนคุณคุณไม่ได้ชนเขาคุณพ่อเด็กเลยอ๋อเหรอเหรอโอเคเดี๋ยวไปพยายามเปิดดูกล้องก่อนอะไรเงี้ยเขาก็พยายามเปิดแต่ก็ยังเปิดไม่ได้
เออ คือคุณพ่อยอมรับผิดตั้งแต่ตอนนั้นว่าตัวเองผิดซะงั้นอย่างเงี้ยเหรอ
ประเด็นคือตอนนั้นรถติดมากแล้วก็คุณพ่อก็เห็นว่าแบบลงไปดูแล้วคือรถมันไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไร รถไม่ได้มีรอยอะไรแล้วคุณพ่อเขาก็แบบเอออยากรีบกลับบ้านเพราะมันก็แบบกลางคืนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อยากกลับไปหาเดมี่อะไรเงี้ยไปหาหลานอะไรเงี้ยก็เขาก็เลยเออเออเออเดี๋ยวแบบเขาไม่มีอะไรมากเลยขอโทษเขาก็อยากจะรีบรีบกลับไม่อยากให้แบบมีเรื่องมีราวอะไรเงี้ยแต่ว่าฝั่งนู้นคือแบบไม่ได้ไม่ได้มันเนี่ยเสียหายอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้กับคู่คู่กรณีได้คุย
แต่ตอนนั้นคุณ กันแล้วหรือยัง
หลังจากเราโพสต์ไปมีเขามาติดต่อหรือว่ามี
ติดต่อกลับ
feedback อะไรกลับมาไหมฮะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้คุยอะไร
คือเรื่องจบไปแต่วันนั้นเลยเหรอคะ
คือเรื่องก็ก็จบจากที่เดบอกค่ะก็คือ พอจะเรียกประกันอะไรทุกอย่างก็คือเขาก็บอกว่าเออเออไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปละกันเลย
อ่า
ก็เลยเราก็แบบโอเคก็อย่างน้อยก็คุณพ่อคุณแม่ก็กลับมาแบบปลอดภัยค่ะ
ถือว่าโชคดีเออ
คือดีที่คุณพ่อเดียใจเย็นอ่ะคือเดียก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติคุณพ่อเดียแบบร้อนขึ้นด้วยจะเกิดอะไรขึ้นเดียก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้คือคุณพ่อกลับมาแล้วเออปลอดภัยทั้งคู่แล้วก็ไม่ได้แบบรถก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรก็เลยโอเคไม่ได้คิดว่าแบบจะดำเนินคดีอะไร
คือคนก็ชื่นชมคุณพ่อมากเหมือนกันในคลิปพ่อ
คือถ้าเดียอยู่ในสถานการณ์นั้นเดียก็บอกป้าอย่าลงไป
เออ
แต่เราไม่ได้อยู่อะไรเงี้ยก็ก็ก็คือถือว่าโชคดีค่ะที่ไม่ไม่เป็นอะไรมากกว่านี้
แต่ว่าคุณพ่อไม่มีเงินติดตัวด้วย
คือคุณพ่อก็ก็มีมีเงินติดตัวแหละแต่ก็ไม่ได้แบบอะไรก็คือโดยปกติแล้วก็ควรจะต้องเรียกประกันอะไรเงี้ยแต่ก็ก็ตามที่ทุกคนเห็นนะคะ
เออตอนแรกแบบคุณพ่อแบบมีตั้งใจไหมครับแบบอยากจะควักเงินให้เขาไปก่อนเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เดียว่าในใจป้าป้าเขาก็คงแบบก็คงคิดว่าแบบเอออยากจะเคลียร์ให้มันจบๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือรถมันไม่เป็นอะไร ก็ไม่รู้ว่าจะต้องแบบจ่ายค่าเสียหายอะไรยังไง เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเลย
แล้วเราก็ไม่ได้ผิดด้วย
ก็เรียกประกันดีกว่าอะไรคะ
แล้วเราก็ไม่ได้ผิดด้วย
แล้วเราก็ไม่ได้ผิดด้วยเพราะเราไม่ได้ชนเราอยู่ของเราเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างอยากจะบอกอะไรสังคมกับคนแบบนี้ฮะที่แบบเออแบบอาจจะหัวหมอด้วยอะไรอย่างงี้
คือก็คือต้องบอกว่าทุกคนต้อง คือเราต้องใช้ถนนร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสติตลอดเวลา แล้วก็คอยแบบระวังเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝันมันเกิดขึ้นได้เสมอ ก็จริงๆแล้วต้องโชคดีอะที่มีกล้อง แล้วก็โชคดีที่พี่มีพี่คนขับรถเมล์ที่แบบช่วยอยู่แล้วก็เป็นพยานให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนว่าก็มีสติติดกล้องค่ะ ช่วยคุณได้
ตอนนี้โควิดจะกลับมาอีกแล้วค่ะ
โควิด
กลัวไหมฮะ
น่ากลัวมาก ก็จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ รอบทั่วโลกเขาก็ยังเจอปัญหานี้อยู่นะคะ แต่บ้านเราก็ถือว่ายังรับมือกับสถานการณ์ได้ได้ดีอยู่ เพราะมันก็ไม่ได้แพร่ระบาดในแบบหลักที่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดิคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือใส่แมสระวังให้มากที่สุดล้างมือบ่อยๆ อย่าไปในที่ที่แบบว่าคนเยอะแออัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือ social distancing แล้วก็ทำตามเอ่อ guideline ที่มีมาตลอดเดคิดว่าก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลย
อย่างตัวเดียเองแล้วเราเคยเป็นอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมากง่ายได้ง่ายกว่าคนอื่นไหมอะคะ
คืออันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าแบบเป็นแล้วเนี่ยเป็นอีกได้ไหมแต่โดยทฤษฎีแล้วก็น่าจะเป็นอีกได้ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าไอตัวที่เป็นแอนติบอดีในร่างกายเราเนี่ยมันสามารถสู้กับเชื้อโรคได้เร็วกว่าครั้งแรกที่เราติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือยังไงก็ต้องต้องระวังแล้วก็ไม่อยากติดรอบสองอะค่ะ
ต้องระวังตัวยังไงบ้าง
ปีใหม่
ต้องต้องระวังตัวเองกันว่าก็ตอนนี้ก็ ใส่แมสตลอดล้างมือบ่อยๆฉีดแอลกอฮอล์สเปรย์เจลอะไรทุกอย่างก็คือต้องระวังให้มากที่สุด แล้วก็ทำร่างกายเราให้แข็งแรงมีภูมิต้านทานให้แบบดีที่สุดตอนนี้อะค่ะ
ปีใหม่มีแผนเที่ยวหรือยังคะ
ปีใหม่ก็คิดว่าน่าจะพาครอบครัวไปเที่ยว แต่ว่ายังยังดูที่อยู่ว่าจะไปไหน
เออ
ค่ะเพราะลูกก็ปิดเทอมวันที่ยี่สิบกว่าๆเนี่ยก็คงแบบไปเที่ยว
แต่ว่าไปแน่ๆอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ